พลาสติกอ่ะมันอยู่ในชีวิตประจำวันที่เราไม่สามารถที่จะเลี่ยงการใช้งานได้ เพราะฉะนั้นเราจะจัดการปัญหาตรงนี้ยังไง ถ้าเรามีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งถึงจะเป็นจุดเล็กๆก็ตามที่จะนำขยะพวกนี้ค่ะมารีไซเคิลแล้วก็แปรรูปเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าจากพลาสติกที่ทิ้งกลายมาเป็นกระเป๋าอย่างเงี้ยเราก็เก็บไว้ใช้แล้วมันใช้ได้นานสวยแล้วมันก็รักโลกด้วย เราโตมากับแม่ที่แบบเราอยากได้อะไรเราก็จะลองดีไซน์เองแล้วก็เลือกในสิ่งที่มันเป็นเราที่สุดกระเป๋าเนี่ยก็เป็นหนึ่งในของที่เราทำเองอยู่แล้วคือแม่เขาไปเจอเหมือนลุงที่เขาเข็นรถขายเสื่อม้วนอยู่ไอเสื่อที่ม้วนพับอยู่อะลายสีมันสวยพอเราทำขายก็ไปซื้อเสื่อก็เลือกลายเลือกสีที่เป็นเราทีนี้ช่วงแรกก็คือเราขายไปด้วยกันก็คือทั้งเสื่อพลาสติกแล้วก็เสื่อกกแต่กกอ่ะมันก็มีข้อจำกัดตรงที่เรารู้สึกว่าสีไม่ค่อยสดทีเนี้ยเสื่อกกมันมีเชื้อราเกิดขึ้นแล้วเราก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจประกอบด้วยกันหลายๆอย่างเนี้ยเราก็เลยคิดว่าเออถ้างั้นเรา drop กกดีกว่าแล้วก็ทำแต่พลาสติกอย่างเดียวค่ะ เสื่อที่เราซื้อเป็นพลาสติกทั่วไปนะที่ยังไม่ได้เป็นรีไซเคิลพอเรามีการดีลกับโรงงานเขาก็เริ่มที่จะทำพลาสติกรีไซเคิลของฟางเนี่ยมันจะเป็น พี พี โพลีโพรพิลีนมาจากถุงกระสอบแล้วก็พวกแบบขวด พี พี ก็คือหลอมใหม่ย้อมสีแล้วก็ยืดเป็นเส้นเราก็จะเอามาทอผ่านเครื่องอะค่ะซึ่งคุณสมบัติคือหนึ่งน้ำหนักเบามันมีความยืดหยุ่นผ่านวิธีการ ยู วี coating คือสีมันก็จะไม่ drop แล้วที่สำคัญเลยคือกันน้ำกระเป๋าหนึ่งใบก็เริ่มออกแบบมาแล้วก็ทอลายนั้นขึ้นมาคือเหมือนเสื่อแล้วเราก็ต้องเอาเสื่อผืนเนี้ยตัดเย็บทำเป็นกระเป๋าขึ้นมาแล้วเราก็จะใส่งานคราฟต์เข้าไปเช่นตรงหูเงี้ยค่ะก็จะเป็นหนังอะเอามาถักมันเป็นเสน่ห์ของ handcraft ตัวดีไซน์กระเป๋ามันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนแต่ด้วยลวดลายแล้วก็สีสันอะของ ETHNICABAÇA สีก็คือฉ่ำมากมันทำให้เราแต่งตัวได้สนุกขึ้นลูกค้าที่มาซื้อของต้องบอกว่า niche มากส่วนใหญ่จะเป็นต่างชาติจริงๆแล้วอะทุกแบรนด์อะก็จะมีลูกค้าของตัวเองเพียงแต่ว่าเราอะอาจจะต้องหาลูกค้ากลุ่มนี้ของเราอะให้เจอหรืออาจจะเจอแล้วแต่เรายังไม่ไปอยู่ที่เขาเงี้ยมันก็ทำให้การซื้อขายเกิดขึ้นได้ยากตลาดมันค่อนข้างแบบเปิดแล้วคนก็กล้าที่จะแต่งตัวมากขึ้นน่ะเพราะฉะนั้นมันคิดว่าเออมันก็น่าจะถูกทางการเอาพลาสติกที่มันใช้แล้วเนี่ยเปลี่ยนมันนะเอามาแปรรูปให้มันเป็นสินค้าอีกชิ้นหนึ่งที่มันสวยแล้วมันก็น่าใช้แล้วมันก็รักโลกด้วยก็เป็น option ที่ดีแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ควรทำเพราะว่าพลาสติกนี่คือมันล้นโลกมากๆไม่ว่าที่ไหน